สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงหนัง Thunderbolts กันดีกว่า และน่าจะเป็นคลิปที่หลายๆคนนั้นกำลังรอคอยอยู่ นั่นก็คือคลิปเจาะตัวอย่าง Easter Egg ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดที่คุณมองข้ามไป หรือจะเป็น Easter Egg ที่จงใจถูกใส่มาแต่คุณอาจจะมองไม่เห็น วันนี้แหละเราจะมาเจาะทุกอย่างเนี่ยนะครับผมเรารวบรวมจากโลกอินเทอร์เน็ตอะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันแล้วนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยนะครับผมกับ Easter Egg และจุดที่น่าสนใจจุดน่ารู้จากหนัง Thunderbolts เริ่มกันที่ช็อตแรกเลยนะครับเปิดหนังมาเนี่ยมันก็จะเป็น intro Marvel ถูกไหมแต่ intro Marvel นี้นะครับผมไม่เหมือนกับ intro ไหนๆที่มันเคยมีมาก่อน ในตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นโลโก้ Marvel ขึ้นมา แต่ว่าไอภาพที่มันโผล่มาในโลโก้เองปกติมันจะเป็นภาพรวมจากหนังนะครับ อันเนี้ยเป็นภาพจาก comic นะครับผมโดยเป็นภาพของ comic Sentry ทั้งนั้นเลย แล้วจากนั้นเองเนี่ยพอมาเล่นมาได้สักพักหนึ่งอ่ะมันก็ถูกตัดเพลงไปแล้วก็เป็นความมืดเนี่ยเข้ามากลืนกินโลโก้อันนี้จนมันดำมืดไปหมดเลยนะครับผมตรงเนี้ยก็เป็นการพูดไปถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในหนังนั่นก็คือการที่ The Void นั้นจะมากลืนกินสรรพสิ่งต่างๆ แล้วก็เน้นไปที่เรื่องราวของ Sentry เหมือนบอกว่า Sentry เนี่ยจะเป็นตัวหลักของเรื่องนี้ และรวมไปถึง The Void ด้วยนั่นเอง และเหตุการณ์ในหนังเนี่ยนะครับผมก็เปิดฉากมาด้วย The Void นั่นแหละ The Void คืออะไรครับ Void เนี่ยคือความว่างเปล่านะครับผม มันเปิดฉากมาด้วยฉากของเยเลนาที่มีแต่ความว่างเปล่าในจิตใจนะตอนนี้ หากใครจำเยเลนาไม่ได้นะครับผมตัวของเธอเนี่ยคือน้องสาวที่เป็นน้องสาวไม่แท้ของ Black Widow นะครับปรากฏตัวออกมาในหนัง Black Widow แล้วก็รวมไปถึงซีรีส์ของ Hawkeye ด้วย โดยในเรื่องนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่แม้ว่าจะเป็นหนังทีมรวมเนาะแต่ก็เป็นครั้งแรกของเธอที่จะได้รับบทเป็นตัวเอกของเรื่องจริงๆ เพราะว่าอย่างในหนัง Black Widow เองแม้ว่าเธอจะมีบทเยอะนะครับผมแต่บทหลักๆเนี่ยก็อยู่ที่ตัวของนาตาชาอยู่ดี แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยเต็มๆเลยนะครับเยเลน่านี่คือตัวเอกสุดๆ แต่ดูเหมือนว่าสภาพตัวเอกของเราในตอนนี้เนี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับตัวของเธอเนี่ยเหมือนล่องลอยเป็นแบบเป็นสัมภเวสีอ่ะก็คือทำงานไปเรื่อยๆ ชีวิตมันไม่ได้มีจุดหมายอะไรนะครับผมตัวของเธอได้บอกว่ามันมีบางอย่างผิดพลาดอยู่ข้างในตัวฉันเนี่ยเป็นบางอย่างที่ผิดไปความว่างเปล่า ฉันคิดว่ามันเริ่มต้นในตอนที่พี่สาวของฉันตาย แต่ในตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่ใหญ่กว่านั้น มันมันเป็นเพียงแค่ความว่างเปล่า ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเหมือนการพูดถึงธีมของหนังเนาะว่าจริงๆแล้วว่า The Void ที่เป็นตัวร้ายที่เป็น Sentry อ่ะก็เป็นตัวร้ายตัวหนึ่งแต่อีกตัวร้ายตัวหนึ่งที่เรามองไม่เห็นในหนังเนี่ยมันคือความว่างเปล่าที่อยู่ในจิตใจของเราทุกคน คือมันเป็นเหมือนการถกเถียงกันนะในหนังเรื่องนี้ว่าความว่างเปล่าตรงนี้มันมีอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างในใจของเราทำให้เกิดความว่างเปล่าตรงนั้นเหมือนที่เยเลน่าบอกว่าฉันคิดว่ามันเริ่มต้นจากการตายของพี่สาวฉัน แต่ในตอนนี้ตัวของเธอรู้สึกว่าไอ้ความว่างเปล่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าไอ้การสูญเสียพี่สาวไปมันเป็นเพียงความว่างเปล่าเฉยๆ ตรงนี้มันก็เลยเป็นคำถามที่ไม่ได้ถามแค่ตัวละครในหนัง แต่ถามมาถึงผู้ชม ถามมาถึงคนดูอย่างเราด้วย เพราะการสูญเสียความว่างเปล่า หลุมลึกในใจอ่ะผมคิดว่าทุกคนมันต้องมีทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าแต่ละคนอาจจะมีกันในคนละเรื่อง หรือในคนละจุดที่เรารู้สึกว่างเปล่าอ้างว้างและโดดเดี่ยว ต่อจากนั้นนะครับผมมาดูตึกที่เยเลนากำลังนั่งอยู่เลยดีกว่าครับตึกอันนี้เองเนี่ยมีอยู่จริงๆนะครับผมแล้วก็เป็นตึกที่สูงที่สุดอันดับสองของโลกด้วย นั่นก็คือตึกเมเดกา หนึ่งร้อยสิบแปด Tower ที่ตั้งอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียครับไอช็อตกระโดดนี้เนี่ยเยเลนานั้นเป็นคนเล่นจริงๆนะครับผมแล้วก็ค่อยเปลี่ยนกับสตันแมนในตอนที่กางร่มชูชีพออกมา ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมถามว่าทำไมมันถึงต้องเอามาพูดถึง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหนัง Black Widow เองอ่ะในช็อตไคลแม็กเนี่ยนะครับช็อตมัน ซี จี ไอ มากๆ จนหลายๆคนเนี่ยเอามาบ่นว่าแบบโอ้โหมันใช้ ซี จี เยอะเกินไปหรือเปล่า ในคราวนี้เองเนี่ยมันเหมือนเป็นโอกาสแก้ตัวของเยเลนาเป็นโอกาสแก้ตัวของฟลอเรนซ์พิวที่จะมาทำให้เอ้ยเรารู้สึกว่าเธอเล่นจริงๆว่ะไม่ได้ใช้เลย ซี จี ก็เลยเป็นการที่ว่าในการเล่นหนังเรื่องนี้เธอกระโดดจริงๆลงมาเลยนะครับผมโดยก็มีสลิง support อยู่นะแต่ก็เป็นการแสดงที่แสดงจริงๆ ไม่ใช่ว่าใช้ ซี จี อะไรไปอยู่บนยอดตึกจริงๆ กระโดดลงมาจริงๆ แล้วก็ฉากกระโดดตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่ามัน parallel ไปกับฉากที่ตัวของนาตาชาตายที่วอร์เมียนะครับผมที่ตัวของเธอเนี่ยปล่อยตัวเองลงมาจากหน้าผาแล้วก็ร่วงไปตาย ตรงนี้มันก็เหมือนอาจจะเป็น parallel กันเล็กน้อย แต่ก็อาจจะไม่ได้มีนัยยะที่จะสื่อตรงขนาดนั้น แต่อาจจะทำให้แบบเห็นถึงความสัมพันธ์ แล้วก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้าง ทีนี้กลับมาต่อที่จุดต่อไปหลังจากเยเลน่ากระโดดลงมานะครับผมตัวของเธอก็กางร่มชูชีพ แล้วก็เข้าไปยังดาดฟ้าของ Oscorp นะครับไอ้ Oscorp โอ เอ็กซ์ อี ตรงนี้เองเนี่ยเป็นองค์กรที่มีอยู่ใน comic แล้วก็ถูกตั้งโดยวาวเหมือนกับในหนังเลยนะครับผมแต่ว่าองค์กรเนี่ยอาจจะไม่ได้มีขนาดใหญ่อะไรขนาดนั้น แล้วก็เป็นองค์กรที่ถือว่าใหม่มากๆด้วย เพราะเพิ่งปรากฏตัวมาครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี้ใน comic Thunderbolts เองนะครับผมก็คือเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ถูกสร้างมาพร้อมๆกับในหนังนั่นแหละ แต่ว่าเอามาใส่ใน comic ด้วย ตรงนี้เองเนี่ยคิดว่าตอนแรกอ่ะเขาอยากจะทำเป็น Oscorp ซะมากกว่า แต่ว่าต้องใส่อันนี้มาทั้งใน comic กับในหนังเนี่ยเป็นเพราะว่า Oscorp อ่ะเป็นของ Norman Osborn นะครับผมและ Norman Osborn เนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าทีม Dark Avenger ซึ่งก็คือแรงบันดาลใจในการมาทำไอ้ Thunderbolt ตรงนี้นี่แหละ แต่ว่าตัวละคร Norman Osborn เนี่ยมันคือ Green Goblin ครับลิขสิทธิ์มันอยู่กับฝั่งของ Sony เป็นตัวละครฝั่ง Spider-Man ก็เลยเอามาใช้ไม่ได้ ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Marvel ต้องตั้ง Oscorp ขึ้นมาแทนนะครับผมเพื่อเอามาแทน Oscorp ที่เป็นของ Norman Osborn และเอามาใช้ไม่ได้ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นฉากที่เยเลน่าสู้กับการ์ดนะครับผมซึ่งเราก็จะเห็นเยเลน่าเนี่ยก็ใช้เครื่องยิงไฟฟ้าที่เอามาจากตัวของนาตาชาด้วย และตอนที่เยเลน่าเนี่ยเข้ามาในห้องทดลองเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีร่องรอยเงาของมนุษย์ที่เกิดจากการทำลายของ The Void เนี่ยตกค้างอยู่นะครับผมน่าจะเป็นตอนที่บ๊อบได้พลังมา แล้วแลบเนี้ยต้องกำจัดบ๊อบทิ้งแล้วก็เอาบ๊อบใส่ในกล่องไปเป็นเหมือนว่าการทดลองที่ล้มเหลวแล้วก็ถูกฆ่าตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ร่องรอยเงาของคนที่ถูกจัดการไปเนี่ยก็น่าจะเป็นทีมทดลองนะก็ยังคงอยู่นะครับผมแล้วเราก็จะได้เห็นช็อตนี้เนี่ยกลับมาอีกทีในตอนจบของหนัง จริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าตัวของเธอเหมือนตายอยู่ภายในตายด้านจนไม่สนอะไรที่เกิดขึ้นรอบตัวแล้ว มีเงาตกค้างอยู่แบบนั้นเนี่ยถ้าเป็นเราเราก็คงตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็อยากรู้ แล้วแถมยังมีนักวิทยาศาสตร์ในห้องเนี่ยมาเตือนอีกว่าไอ้โปรเจกต์อันนี้มันจะทำให้โลกพินาศได้เลย เยเลน่าไม่สนใจเลยครับกูจะทำแต่ภารกิจอย่างเดียวนะครับผมต้องทำลายหลักฐานให้หมด แต่ทว่าตัวของเยเลน่าในตอนออกมาถ้าใครสังเกตนะหลังจากที่ระเบิดทำลายหลักฐานทุกอย่างไปแล้ว ตัวของเธอเนี่ยยังเอาเจ้าหนูทดลองเนี่ยออกมาด้วย อย่างน้อยก็ยังมีหัวใจรักสัตว์ที่น่ารัก แล้วก็ไอช็อตระเบิดตรงนี้ที่ระเบิดทั้งชั้นเลยอ่ะมันระเบิดจริงๆนะครับไม่ได้เป็น ซี จี นะครับผมใช้ระเบิดของจริง ต่อจากนั้นเองเนี่ยเหตุการณ์ก็ตัดไปที่วอชิงตันดีซีนะครับผมซึ่งถ้าสังเกตได้เลยเนี่ยที่วอชิงตันมอนูเมนต์เนี่ยนะครับผมมันกำลังถูกซ่อมแซมอยู่ ตรงนี้มันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากในหนัง Captain America Brave New World ที่ตัวของเรดฮักได้ทำเอาไว้ และจุดถัดมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับว่าบักกี้นะตอนนี้เนี่ยได้เป็นสสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในหนัง Captain America Brave New World เนี่ยน่าจะเป็นช่วงลงสมัครหาเสียงอะไรอยู่นะครับแล้วก็มีงานระดมทุนที่ต้องไป แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะได้รับเลือกเป็นสสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในซีนนี้เองเนี่ยซีนที่วอชิงตันเนี่ยนะครับ goal หลักของมันเนี่ยคือการโชว์ให้เห็นว่าได้มีสสจากทั้งสองพรรคเลยไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือว่าริพับลิกันเนี่ยร่วมกันในการที่จะหาเรื่องมาถอดถอนวาวจากตำแหน่งผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ โดยนำโดยสสที่มีชื่อว่าแกรี่แต่ทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่ได้สามารถถอดถอนวาวได้นะครับเพราะว่าวาวเองเนี่ยก็ปฏิเสธคำกล่าวหาที่กล่าวหามาที่เธอ และตัวของเธอเองเนี่ยก็ได้บอกว่านะตอนนี้เองมีประเทศที่อยู่นอกระบบเนี่ยหลายประเทศมีเทคโนโลยีอยู่เหนือกว่าเราซะอีก ตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะเป็นการสื่อไปถึงวากันดาแล้วก็ทาล็อกคานครับ เพราะว่าตัวของวาวเองเนี่ยก็มีบทเยอะในหนัง Black Panther Wakanda Forever นะครับผมและดูเหมือนว่าตัวของเธอเนี่ยก็จะไล่ล่าอยากได้ไวเบรเนียมเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เองเนี่ยตัวของวาวก็ยังมีการพูดถึงประธานาธิบดีคนก่อนที่กลายเป็นเรดฮักอีกด้วยนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นการยืนยันนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลัง Captain America Brave New World แล้วก็นอกจากพูดถึงเรื่องประเทศที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่าอเมริกา พูดถึงประธานาธิบดีที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้ว ก็ยังมีการย้ำอีกว่า อเวนเจอร์นั้นไม่ได้มาช่วยพวกเราแล้ว อเวนเจอร์ไม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นภาระตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่พวกเรา มันอยู่ที่ตัวฉันและพวกเราที่จะปกป้องประเทศ โดยไอ้คำว่าปกป้องประเทศเนี่ยเขาใช้คำว่ามันคือหน้าที่ของ American government to shield its citizen นะครับผม shield ตรงนี้เนี่ยมันก็แปลว่าโล่ถูกไหมเอามาแบบเป็นโล่กำบังป้องกัน แต่ตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็น reference ไปถึงหน่วย SHIELD ด้วยนะครับ ที่หน่วย SHIELD เองเนี่ยก็มีหน้าที่ในการปกป้องอเมริกาเนี่ยแหละ แต่ตอนนี้มันไม่มีหน่วย SHIELD อยู่แล้วนะครับผมกลายเป็นหน่วย SWORD เอง ตัวของวาวเนี่ยก็เป็นเหมือนการพูดว่าตอนนี้ไม่มีหน่วย SHIELD แล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่ในการที่จะปกป้องอเมริกา มันตกมาอยู่กับตัวของเธอ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปตรวจสอบบริษัทออกอะไรของเธอเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับผมเธอไม่กลัวครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ตัดจากช็อตนั้นไปนะครับผมเป็นช็อตที่ตัวของเธอเนี่ยกำลังออกมาพร้อมกับเลขาของเธอนั่นก็คือเมล ตัวของวาวเนี่ยแบบชิดชิบหายแล้วไง แบบเหมือนกำลังจะโดนตรวจสอบ รีบสั่งให้เมลเนี่ยไปจัดการหลักฐานทั้งหมดออกไปให้หมดเลย แล้วจากนั้นเองเหตุการณ์เนี่ยก็ตัดมาที่ฝั่งของ Red Guardian หรือว่าอเล็กซี่ที่กำลังนั่งเซ็งๆอยู่ในบ้านของตัวเอง และดูภาพวันวานๆสมัยที่โซเวียตยังยิ่งใหญ่และเขายังเป็น Red Guardian อยู่ ในงานพาเหรดที่ตัวของเขาเนี่ยได้ไปเข้าร่วมด้วยนะครับ ซึ่งงานพาเหรดนี้เองเนี่ยเป็นงานพาเหรดที่มีอยู่จริงๆนะครับผมเป็นงานพาเหรดที่จัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง พฤษภานั่นก็คือวันแรงงานของทางสหภาพโซเวียตไอพาเหรดนี้มีอยู่จริงๆ แล้วก็ภาพที่มีเนี่ยมีอยู่จริงๆ เพียงแค่เขาเนี่ยเติมตัวของ Red Guardian เข้าไปด้วยนะครับผมเป็น Red Guardian ในวัยหนุ่ม ถ้าใครไม่รู้ว่า Red Guardian เป็นใครนะครับผมก็ลองไปดูในหนัง Black Widow ได้นะครับตัวของเขาเองเนี่ยเป็นพ่อของนาตาชาแล้วก็เยเลน่านะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นพ่อแท้ๆนะครับผมเป็นเหมือนครอบครัวที่สมมุติขึ้นมา และตัวของเขาเองเนี่ยก็เป็น Captain America ในเวอร์ชั่นของโซเวียตด้วย โดยใช้ชื่อว่า Red Guardian นะครับก็มีพลัง super soldier เหมือนกัน ถ้าอยากเห็นเต็มๆเนี่ยก็แนะนำว่าลองไปดู Black Widow เองได้ ตอนนี้ตัวของเขาก็เรียกได้ว่าชีวิตตกอับนะครับผมมาขับรถลิมูซีนอยู่ หมดวันแห่งการเป็นฮีโร่ของเขาแล้ว โดยเขาเนี่ยก็ใช้ชื่อ branding ว่า Red Guardian Limo Service Protecting you from boring evening นะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยก็คือเป็นคำขำๆนะครับไปสายฮาซะเลยนะครับผม Red Guardian จะปกป้องคุณจากคืนที่น่าเบื่อ แล้วจากนั้นนะครับตัวของเยเลน่าเนี่ยก็ได้มากดกริ่งเรียก ซึ่งในตอนแรกเนี่ยตัวของอเล็กซี่ก็คิดว่าเฮ้ยเป็นคนส่งอาหารหรือเปล่าเลยไล่ไป แต่เยเลน่าก็บอกว่าเป็นเธอเอง ตัวของเขาเนี่ยก็เลยต้องโหตื่นตูมใหญ่เลยนะครับผมรีบจัดบ้านรีบแปรงฟันนะครับเพื่อมาเจอลูกสาวแบบว่าไม่อยากให้ตัวของเยเลน่าเนี่ยเห็นว่าตัวของเขาอ่ะอยู่ในสภาพโทรมขนาดนี้ ซึ่งในช็อตในบ้านนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นโปสเตอร์ของ Red Guardian นะแปะอยู่ด้วยนะครับผมเป็นการสื่อไปว่าตัวของอเล็กซี่คนนี้เป็นชายที่ติดอยู่ในอดีต เป็นชายที่ติดอยู่ในวันที่รุ่งโรจน์ของเขา และไม่สามารถ move on ไปได้ ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยเป็นเหมือนผีตายซากเหมือนกัน แต่ใจเนี่ยอยู่ในอดีตนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยในบ้านของเขาก็ยังมีโปสเตอร์มอไซค์ด้วยนะครับผม ซึ่งมันก็จะไปคล้องกับช็อตที่บักกี้เปิดตัวออกมาถูกไหมโหบักกี้ขี่มอไซค์มาแม่งโคตรเท่เขาก็บอกโหนั่นมัน Winter Soldier นั่นมันโคตรเท่เลย ตรงนั้นนะก็เป็น reference มาถึงช็อตนี้ได้ด้วย และในตอนที่เยเลน่าเข้าบ้านนี่เองเนี่ยก็ได้รู้ความจริงนะครับว่าจริง ๆ แล้วตอนแรก Red Guardian ทำเป็นว่าโอ้ทุกอย่างดีไปหมดเลย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยในชีวิตของเขาก็แย่ไม่ต่างกันนะครับ แล้วเยเลน่าเนี่ยก็ไปเจอรูปทีมฟุตบอลในวัยเด็กของเธอนะครับผมนั่นก็คือ Chesapeake Valley Thunderbolt นะครับซึ่งมันก็จะเป็นที่มาของชื่อทีม Thunderbolt ในหนังเรื่องนี้ โดยทีมทีมนี้เนี่ยก็ไม่เคยชนะใครเลยนะครับผมแถมในตอนแข่งบอลเนี่ยยังมีเด็กคนหนึ่งไปขี้ในสนามอีกด้วย เป็นเหมือนทีมขี้แพ้ แต่อเล็กซี่เนี่ยเก็บรูปนี้เอาไว้อะเพราะเขารู้สึกว่าตอนที่เขาเห็นเยเลน่าในวัยเด็ก ได้เล่นบอลกับทีมทีมนี้ตัวของเธอดูสนุกกับมันมากๆ และไอช็อตเนี้ยนะครับผมช็อตในการเตะบอลของทีม Thunderbolt ที่แพ้ทุกเกมเนี่ยตอนแรกช็อตนี้จะถูกเอาไปทำเป็น end credit นะครับผมแต่ว่าไม่ได้เอาไปทำเพราะว่าเขาคิดว่า ถ้ามันถ่ายเนี่ยโอเคมันจะเป็นช็อตที่เหมือนเราดูวิดีโอย้อนหลังที่ถูกถ่ายเอาไว้ และช่วงนั้นเองอ่ะเป็นช่วงยุคแบบต้นๆยุค เก้าสิบ ในโอไฮโอครับตอนนั้นเองเนี่ยตัวของ Red Guardian เป็น spy อยู่ในอเมริกาถูกไหมเพราะฉะนั้นสำเนียงของเขาอ่ะมันก็จะต้องใช้เป็นสำเนียงอเมริกา แล้วมันอาจจะไม่ได้ดูตลก ไม่ได้ดูสนุกอย่างที่เขาต้องการให้เป็นก็เลยยกเลิกฉากนี้ในการที่จะเป็น end credit ออกไป ไม่งั้นเราอาจจะได้เห็นทีม Thunderbolt เตะบอลแล้วก็มีคนไปขี้ในสนามก็ได้ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นช็อตที่ตัวของเยเลน่ากำลังคุยกับวาวนะครับผมถึงงานสุดท้ายเยเลน่าเองเนี่ยไม่อยากจะทำงานแบบนี้แล้ว อยากจะเป็นฮีโร่ที่ได้แบบได้เปิดตัวบ้างหลังจากไปคุยกับพ่อมาที่ตัวของอเล็กซี่ก็ได้บอกว่าความฝันสูงสุดของเขาเนี่ยคือการได้รับใช้ชาติได้ช่วยผู้คน มันก็ปลุกใจเยเลน่ามาส่วนหนึ่ง แต่หารู้ไหมว่าภารกิจสุดท้ายที่ไอ้วาวมอบให้เนี่ยบอกว่าทำภารกิจนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะให้เป็นฮีโร่ได้ถูกปะตรงนี้เองเนี่ยมันคือคำหลอกนะครับผมที่จะลวงไปฆ่า โดยเป็นการจ้างคนหนึ่งไปฆ่าอีกคนหนึ่งจ้างคนหนึ่งไปฆ่าอีกคนหนึ่งวนไป แล้วก็จะเก็บโดยการทำลายไอ้วอลที่ตั้งอยู่ในยูทาห์เนี่ยให้มันพังไปหมดเลย ก็คือฆ่าพวกสายลับของวาวเนี่ยทิ้งให้หมดนะครับผมโดยการจ้างให้มาฆ่ากันเอง ตัวของเยเลนาเองได้รับมอบหมายให้ไปฆ่าตัวของโกสนะครับซึ่งตัวของโกสเองเนี่ยถ้าใครจำได้นะครับผมจริงๆแล้วตัวของเธอต้องอยู่ใน Energy Chamber นะครับออกมาไม่ได้ถูกไหมแต่ที่เธอออกมาได้เนี่ยนะครับผมเป็นเพราะว่าตัวของเจเน็ตแวนไดเนี่ยได้ทำการรักษาร่างกายของเธอ ถ้าใครจำได้ใน Ant-Man นะครับก็ลองกลับไปดูกันได้ จากนั้นเองในช็อตที่เยเลน่าเดินทางเข้ามาในคลังเก็บของของ Oscorp แห่งนี้เนี่ยตัวของเธอก็ได้ไปเจอเอกสารเกี่ยวกับโครงการ Sentry ซึ่งก็เป็นเอกสารที่ทำการออกแบบโลโก้ Sentry นะครับแล้วก็กำลังเหมือนดีไซน์ซูเปอร์ฮีโร่อยู่ เอกสารอีกใบเนี่ยก็เป็นเรื่องทรงผมนะครับก็คือเหมือนกำลังจะสร้างฮีโร่ที่มันเหมาะกับภาพลักษณ์ที่จะทำให้ออกมาเนี่ยโด่งดังปังเป็นพลุแตกเลย แถมยังมีแบบแปลนของ Watch Tower ก็คืออาคาร Avenger ที่วาวซื้อมาแล้วจะเปลี่ยนให้กลายเป็นอาคารของ Sentry เนี่ยแหละ ก็มีการวางแผนทุกอย่างเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว ในขณะนั้นเองได้ถูกโจมตีโดยตัวของ ยู เอส Agent ซึ่งหากใครไม่รู้นะครับผม ยู เอส Agent เนี่ยก็คือ Captain America คนที่ สอง ที่รัฐบาลเนี่ยแต่งตั้งขึ้นมา แต่หลังจากเหตุการณ์ใน Falcon and Winter Soldier เองตัวของเขาเนี่ยได้ไปเผลอฆ่าหนึ่งในกลุ่มของ Flag Smasher ออกทีวีทำให้ตัวของเขาเนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่ง และตัวของเขาก็เข้ามาซัดเยเลน่ากระเด็นออกไปแบบโคตรไกลนะครับผมตรงนี้ก็เป็นการสื่อถึงพลังของจอห์นที่มันมีเยอะมากๆ และโล่ของเขาเนี่ยก็ยังมีรอยขีดข่วนเยอะมากๆด้วย น่าจะเป็นการสื่อว่าเขาออกไปทำภารกิจมาเยอะมากๆทำภารกิจให้วาวเนี่ยแหละ เพราะว่าตัวของวาวก็มา recruit ตัวของเขาเข้าทีมเนี่ยตั้งแต่ในตอนจบของ Falcon แล้ว แล้วจากนั้นตัวของ Taskmaster เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมา ตัวของ Ghost ก็ได้ปรากฏตัวออกมา แล้วก็กลายเป็นการต่อสู้ตะลุมบอนมั่วไปหมดนะครับผมซึ่งแต่ละคนก็มีเป้าหมายของตัวเอง และต้องการทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จ และจุดที่น่าสนใจเนี่ยก็คือการเลือกเป้าหมายตรงนี้เนี่ยแหละครับ เพราะว่ามี สี่ คนถูกไหมแต่ละคนจะต้องไปฆ่าอีกคนหนึ่ง ซึ่งมันจะต้องเลือกให้มันเข้าที่สุด จะได้เรียกได้ว่าแต่ละคนมีโอกาสจะฆ่าสำเร็จได้มากที่สุดนะครับผม ซึ่งเรามาดูกันไปทีละคนเลยดีกว่านะครับ อย่างตัวของจอห์นวอลเกอร์ถูกส่งมาฆ่าเยเลนาถามว่าทำไมถึงเป็นตัวของเยเลนาล่ะที่จอห์นต้องฆ่า นั่นเป็นเพราะว่า หนึ่ง ตัวของจอห์นเองเนี่ยนะครับเป็นสายสมบุกสมบันถูกไหม เป็น super soldier อะพละกำลังเยอะกว่าคนอื่นนะครับผมเยเลน่าเนี่ยมีความคล่องแคล่ว แล้วก็มีความพลิ้ว แต่อาจจะแพ้กำลังแบบว่าโดนต่อยทีเดียวเนี่ยตายได้เลย เพราะว่าจอห์นเองเป็น super soldier และเยเลน่าเนี่ยเป็นแค่คนธรรมดา ในขณะเดียวกันนะครับผมตัวของเยเลน่าถูกส่งมาฆ่าโกสครับ ตัวของโกสเองเนี่ยสามารถทะลุผ่านสิ่งของได้ เอาจอห์นไปสู้อย่างเงี้ยมันต่อยทะลุผ่านต่อยทะลุผ่าน มันต้องการคนที่เป็นสายลับฆ่าโกสโดยที่โกสเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับ ในขณะที่ตัวของโกสเองเนี่ยก็ได้รับภารกิจให้มาฆ่า Taskmaster ซึ่ง Taskmaster เองเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่มี skill การต่อสู้ เรียกได้ว่าก๊อปคนอื่นมาได้ มีพลังแบบโคตรบรมเทพแห่งศิลปะการต่อสู้อ่ะเพราะฉะนั้นจะสู้ตรงๆเนี่ยทำได้ยากนะครับผมก็เลยต้องเอาคนที่ทะลุผ่านสิ่งของ สามารถทำสิ่งที่ Taskmaster ทำไม่ได้เอามาจัดการตัวของเขา ในขณะที่ Taskmaster เองเนี่ยถูกส่งมาจัดการตัวของจอห์นวอลเกอร์นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยการที่ Taskmaster มี skill การใช้โล่หรือมี skill การโจมตีระยะไกลอ่ะมันก็ช่วยลดโอกาสที่จะโดนโจมตีจากพลัง super soldier ได้และมีโอกาสฆ่าได้มากที่สุด ก็เป็นการ balance กันระหว่าง สี่ คนนี้ให้มาฆ่ากันเอง และฉากนี้เองเนี่ยก็ต่อสู้กันแบบอลเวงมากๆเลยเลยครับแบบมั่วซั่วตัวเหล่งไปหมดแต่ก็ทำออกมาสนุกมากๆ แบบคนนึงจะโจมตีคนนึงไปโดนอีกคนนึงอะไรแบบเนี้ยแบบตัวของโกสเนี่ยจะถูกเยเลน่ายิงที่ช็อตไฟฟ้าใส่ปรากฏโกสหลบได้ ทะลุไปโดนตัวของจอห์นแทนอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้การต่อสู้มันยิ่งดูสนุกมันยิ่งดูเร้าใจ และในการต่อสู้อันแสนมั่วซั่วนี้นะครับก็ทำให้มันไปเปิดกล่องที่เก็บร่างของผู้เสียชีวิตจากการทดลองออกมา นั่นก็คือร่างของบ๊อบหรือว่าเซนทรีนั่นเอง แต่กลายเป็นว่าตัวของบ๊อบเนี่ยไม่ตายครับ แต่จุดที่ peak ที่สุดของช็อตนี้เนี่ยก็คงจะเป็นการที่ตัวของโกสนั้นฆ่า Taskmaster ได้สำเร็จนะครับผมเรียกได้ว่าโป้งนะครับกลางกระบาลนะครับผมปืนนัดเดียวเท่านั้นแหละจบๆนะครับผมแล้ว Taskmaster ก็ตายไปเลยครับซึ่งตลอดหนังทั้งเรื่องเนี่ยตัวของเธอเนี่ยนะครับผมได้บทพูดอยู่แค่ หนึ่ง ประโยคครับที่หันมาบอกตัวของเยเลน่าว่าฉันไม่ได้มาจัดการตัวของเธอ แล้วก็ไปจัดการตัวของจอห์นแต่สุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่รู้กันว่าตัวของเธอก็ม่องเท่งไปเลย แบบทุกคนก็ช็อกลงเลยถูกไหมว่าแบบเฮ้ยมันตายจริงดิซึ่งตายจริงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในตอนแรกอะตัวของเธอจะมีบทมากกว่านี้นะครับผมแต่สุดท้ายก็ถูกตัดออกไป คือตอนแรกอะในสคริปต์จริงๆอะมันมีบทยาวไปถึงตอนจบของหนังเลยก็คือเหมือนกับคนอื่นๆนะก็ไปด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายก็ตัดออกแล้วก็ตัดบทให้มันตายตรงนี้เลยครับจากนั้นเนี่ยมาที่บ๊อบกันดีกว่านะครับผมบ๊อบเนี่ยโผล่ออกมาจากกล่องแล้วก็อ้วกออกมาแล้วก็ยืนแบบงงๆก็แบบเออเขามาที่นี่ได้ยังไงวะเขาจำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งมันก็ตรงกับใน comic ครับที่ใน comic เองตัวของเซนทรีก็มีปัญหาทางด้านบุคลิกแล้วก็ด้านความทรงจำแบบนี้ แล้วจากนั้นเองเหตุการณ์เนี่ยก็ตัดมาที่งานระดมทุนของวาวนะครับผมซึ่งงานระดมทุนนี้เองเนี่ยจัดมาในธีม Battle of New York ก็คือการต่อสู้ใน Avenger ภาคหนึ่งมีการเอาวัตถุต่างๆเนี่ยมาตั้งโชว์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคทาของโลกิแต่ว่าก็ไม่ได้มี Mind Stone อยู่แล้ว โดยคทานี้ไปเอามาได้ยังไงนะครับไปเอามาจากกลุ่มไฮดรานะครับผมที่มันเป็นฉากเปิดของ Age of Ultron นะครับผม Avenger เนี่ยเป็นคนไปเอามา แล้วก็จะมีปืนของพวกชิทอรี่แล้วก็กุญแจมือของพวกชิทอรี่ ซึ่งตรงนี้วาวก็บอกว่ามันมาจากที่ใหม่ของเธอที่ได้มานั่นก็คือตึกอเวนเจอร์นั่นหมายความว่าแฮปปี้นั้นต้องทิ้งอะไรพวกนี้บางส่วนเอาไว้ในตอนที่เขาเนี่ยย้ายออกมาจากตึกอเวนเจอร์หรือไม่ก็ทำข้อตกลงว่าซื้อตึกเนี่ยโอเคเอาของข้างในตึกมาด้วยนะแล้วก็จะมีตัว A ขนาดยักษ์นะครับผมตัว A ขนาดยักษ์อันนี้เนี่ยมันคือตัว A ที่หลงเหลืออยู่จากคำว่า Stark Tower นะครับผมก็เหมือนแบบเป็นการจบการต่อสู้เหลือตัว A อันเดียวเป็นแบบเหมือนเป็นการบอกสื่อว่ามันจะกลายเป็นตึกอเวนเจอร์แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ตึกอเวนเจอร์อีกต่อไปแล้วเพราะว่าวาวได้ซื้อมาแล้วจะเปลี่ยนมันเป็น Watch Tower แต่ไอตัว A อันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนป้ายไฟที่เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อะก็เลยเอามาตั้งโชว์ในงานนี้ไปด้วยจากนั้นเองก็จะเป็นช็อตที่บักกี้มาคุยกับเมลนะครับผมแล้วก็พยายามดึงเมลเข้ามาในพวกแล้วก็พยายามจะบอกให้เมลเนี่ยแฉวาวออกมาแต่ดูเหมือนว่าจะทำไม่สำเร็จแต่อย่างน้อยๆเนี่ยบักกี้ก็ทิ้งนามบัตรเอาไว้แล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่บ๊อบนะครับผมซึ่งบ๊อบเองก็พยายามจะแนะนำตัวอยู่ว่าเขาเป็นใครแต่ด้วยความที่ว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยสิ่งเดียวที่เขาบอกได้ก็คือเขาชื่อบ๊อบเฉยๆนะครับและจุดนี้เองเนี่ยนะครับผมถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยในตอนแรกกับบ๊อบจะพูดเหมือนวกวนไปวนมาน่ารำคาญถูกปะแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมทุกประโยคที่ ยู เอส Agent ที่จอห์นวอลเกอร์เนี่ยพูดกับตัวของบ๊อบอะเขาจะลงท้ายประโยคด้วยบ๊อบหรือบ๊อบบี้เสมอแล้วถ้าเรามานับรวมกันจริงๆเนี่ยนะครับผมเราจะได้เห็นว่าตัวของจอห์นเองเนี่ยพูดคำว่าบ๊อบอะมากกว่าตัวของบ๊อบพูดซะเองอีกมันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมหลายๆคนในหนังเรื่องนี้ตอนแรกทุกคนบอกว่าเราจะจิ้นบ๊อบกับเยเลน่าแต่แฟนอีกกลุ่มบอกไม่เอาเราจะเอาบ๊อบกับตัวของจอห์นเนี่ยแหละเหมาะที่สุดแล้วนะครับผมคือบ๊อบกับจอห์นเนี่ยมันเป็นเหมือนคู่กัดกันตลอดหนังถูกไหมแล้วก็มีการพูดแขวะพูดแซะอะไรกันหมดตัวของจอห์นก็กวนตีนตัวของบ๊อบก็สวนตลอดมาเลยเป็นเคมีที่เข้ากันแบบแปลกๆแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นช็อตที่ทั้งสี่คนน่ะหยุดต่อสู้กันละ แน่นอนหนึ่งคนมันตายแล้วเหลือสามคนนะครับผมก็คือเป็นจอห์นโกสเยเลนานะครับโดยตัวของจอห์นเนี่ยก็เรียกตัวของโกสว่าเจ้าหน้าที่หน่วยชิลที่กำลังต้องหนีอยู่จากการไล่ล่าของ สิบห้า ประเทศ แล้วก็บอกว่าตัวของ Taskmaster เนี่ยทำลายบูดาเปสต์ไปครึ่งหนึ่งแล้วยังเคลมว่าตัวของเขาเนี่ยคือ Captain America ตัวจริงอีก แต่เยเลนาก็สวนกลับไปว่าใช่แกเป็น Captain America ตัวจริงแค่สองวิเท่านั้นแหละ และตัวของโกสเนี่ยก็มาย้ำว่าตัวของจอห์นเนี่ยฆ่าคนบริสุทธิ์ออกทีวี แต่จอห์นก็สวนกลับไปว่าบริสุทธิ์อย่างนั้นหรอ ซึ่งตรงนี้เองอ่ะไอฉากเหล่านี้มันเป็นเหมือนการ reference ไปถึงต้นตอของฮีโร่แต่ละคนที่มาจากในหนังของตัวเองในซีรีส์ของตัวเองที่ตัวเองไปมีบทอยู่ในนั้นนะครับผมตรงนี้เป็นการเหมือนแบบทำให้เรารู้จักตัวละครมากขึ้น ถ้าเราไม่เคยดูหนังเหล่านั้นมา แต่ถ้าเราเคยดูเนี่ยเราก็จะแบบเฮ้ยนึกย้อนกลับไปถึง moment เหล่านั้นได้ บางทีก็นึกได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่าบางตัวก็เก่ามากๆ แล้วมันก็ลึกมากๆอย่างโกสอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักตัวของเธอด้วยซ้ำแต่การมาเล่าเล็กๆน้อยๆให้พอจะรู้ประวัติของแต่ละคนเนี่ยตรงนี้ก็ช่วยทำให้เราอ่ะสนิทสนมกับตัวละครมากขึ้นได้ และนอกจากนั้นเองเนี่ยตัวของจอห์นนะก็ยังบอกว่าตัวของเขาเนี่ยมีเมียกับลูกที่รักเขามากๆรอเขาอยู่นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นการที่จอห์นเนี่ยหลอกคนอื่นนะครับผมเพราะว่าในเวลาต่อมาเราจะได้รู้ว่า เมียกับลูกของเขาอ่ะทิ้งเขาไปเพราะว่าวันๆเขามัวหมกมุ่นแต่กับความล้มเหลวที่ทำให้เขาอ่ะโดนปลดออกจากตำแหน่งกัปตันอเมริกาไอ้ตรงนี้เหมือนการพูดเกริ่นเอาไว้ก่อนในหนังแล้วก็จะมีการเอากลับมาเล่นอีกหลายครั้งในหนังและในตอนที่เตาเผามาเริ่มทำงานเนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องรีบหาเครื่องส่งเสียงที่กันโกสไม่ให้ออกจากห้องนี้ไปได้แล้วพอหาเจอจอห์นก็บอกว่า on your left แล้วก็ทำลายด้วยโล่ซะไอ้คำว่า on your left ตรงนี้มันเป็นคำพูดประจำที่ตัวของกัปตันกับแซมเนี่ยใช้พูดกันนะครับผมเพราะว่าตัวของสตีฟโรเจอร์กับตัวของแซมเนี่ยเคยเป็นคู่หูกันโดยแซมเป็นฟาลคอนมาก่อนเขาก็เป็นพูดคำนี้ on your left on your left ตรงนี้จอห์นก็เหมือนเอามาพูดด้วยนะครับผมก็เป็นเหมือนการ reference ว่ากัปตันอเมริกาเนี่ยมักจะพูดคำนี้แล้วในตอนที่โกสเนี่ยออกไปช่วยเปิดประตูออกมาได้แล้วทุกคนหนีออกมาแรงระเบิดมันก็ส่งให้ทุกคนกระเด็นออกไปถูกไหมแล้วเยเลน่าเนี่ยก็มาจับมือกับบ๊อบและทำให้ตัวของเธอเข้ามาสู่ภาพความทรงจำความมืดในอดีตที่ตัวของเธอนั้นได้ลวงเพื่อนอัญญาไปถูกฆ่านะครับผมนับเป็นการผ่านบททดสอบแรกในการเป็น Black Widow ของเธอซึ่งนักแสดงที่มาเล่นเป็นเยเลน่าตอนเด็กเนี่ยนะครับผมเป็นคนเดียวกับที่มาเล่นเป็นเยเลน่าตอนเด็กในหนัง Black Widow จากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่วาวที่เมลเนี่ยก็ได้บอกวาวว่าทุกคนเนี่ยรอดมาถูกไหมอันนี้ไม่นับ Taskmaster นะครับผมวาวเองเนี่ยต้องการจะส่ง Strike Team เข้าไปเพื่อไปจัดการพวกนี้ให้หมดนะครับผมซึ่งในระหว่างการพูดนี้เองตัวของอเล็กซี่ที่เป็นคนขับรถ limo ให้กับวาวเนี่ยตัวของเขาก็ได้ยินทำให้เขาเนี่ยออกเดินทางเพื่อไปช่วยเยเลน่าโดยขับกันแบบยาวๆไม่มีหยุดเลยนะครับผมตั้งแต่ ดี ซี ไปยังยูทาห์มันก็เลยเห็นว่าในตอนที่อเล็กซี่ไปถึงเนี่ยนะครับผมตัวของอเล็กซี่เองเนี่ยมีแต่ของกินอ่ะวางเกลื่อนรถเต็มไปหมดเลยเพราะว่ามันขับยาวมากๆไงมันต้องซื้อน้ำโค้กซื้อบิ๊กกัปซื้ออะไรมากินซึ่งมันก็เป็นมุกที่เอามาเล่นในหนังไปด้วยต่อจากนั้นเองเหตุการณ์เนี่ยตัดมาใน The Vault ต่อนะครับผมซึ่งจอห์นกับบ๊อบเองเนี่ยก็ได้มีการกระทบกระทั่งกันโดยที่บ๊อบได้ถามว่าตัวของนายเป็นกัปตันอเมริกาคนที่สองหรอจอห์นก็บอกว่าใช่แล้วบ๊อบก็บอกว่าแกทำตัวส้นตีนมากนะครับผมตัวของจอห์นก็เลยหงุดหงิดนะครับแล้วก็เข้ามาจับบ๊อบฟาดไปกับผนังซึ่งตรงนี้เองอะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยนะครับผมเราจะเห็นว่าตาของบ๊อบเนี่ยมันเรืองแสงออกมาอยู่แป๊บหนึ่งนะครับผมตรงนี้เหมือนบ๊อบมันแบบเริ่มจะควบคุมตัวเองไม่ได้นิดหน่อยแต่สุดท้ายก็ควบคุมตัวเองได้อยู่ดีแล้วก็จะเป็นฉากซึ้งใจระหว่างเยเลน่ากับตัวของบ๊อบแต่บ๊อบเองเนี่ยก็มีการพูดถึง The Void ในคำพูดนี้ด้วยเหมือนกันจึงนั้นเองครับผมก็จะเป็นช็อตที่ตัวของบักกี้กำลังอ่านข้อมูลที่ตัวของแกรี่เนี่ยเตรียมเอาไว้ถอดถอนตัวของวาวซึ่งในระหว่างอ่านเนี่ยนะครับผมเขาก็ทำอาหารหกมาเลอะเสื้อเลอะแขนของเขาทำให้เขาเนี่ยต้องเอาแขนไวเบเนียมเนี่ยเข้าไปล้างในเครื่องล้างจานนะครับตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นช็อตฮาๆแต่ตัวของเซบาสเตียนสแตนผู้ที่รับบทเป็นบักกี้เองอ่ะก็ได้บอกว่าเขาไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมช็อตนี้มันถึงตลกเขาไม่เข้าใจด้วยว่ามันฮาตรงไหนแล้วก็ในตอนที่เขาล้างเสร็จเนี่ยเอาแขนมาติดปุ๊บมันต้องเหมือนหมุนแบบทำให้มันคล่องตัวก่อนรอบหนึ่งนะครับตรงนี้เองเนี่ยมันไม่ได้ทำครั้งแรกนะครับไอการหมุนแขนหลังใส่เสร็จเนี่ยตรงนี้เองอ่ะมันก็เกิดขึ้นใน Falcon เหมือนกันหลังจากที่ถูกดอร่ามิลาเช่นั้นดึงแขนออกไปใน Falcon and Winter Soldier แล้วจากนั้นเนี่ยตัวของเมลก็ติดต่อมานะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนะเพียงแค่บอกว่าตัวของบักกี้เนี่ยรู้วิธีการติดตามโทรศัพท์ใช่ไหม ให้เหมือนแบบบอกไปในๆว่าให้รีบติดตามมาหน่อยเพื่อมาดูว่าวาวเนี่ยกำลังจะทำอะไรที่นั่นเหมือนแบบวาวกำลังจะทำสิ่งที่แบบมันไม่ดีเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ให้รีบตามมาซึ่งมันก็เป็นสัญญาที่ทำให้ตัวของบักกี้นั้นออกเดินทางไปยังยูทาห์แล้วจากนั้นเหตุการณ์เนี่ยก็ตัดกลับมาที่ฝั่งของพวกของเยเลนานะครับผมที่จอห์นเนี่ยได้ทำลายกำแพงและเข้าไปยังอุโมงค์และจอห์นเนี่ยเตรียมที่จะกระโดดขึ้นไปนะครับผมแต่กระโดดขึ้นไปแล้วเนี่ยกระโดดไปไม่ถึงยอดนะครับเพราะว่าอุโมงค์นี้มันลึกมากๆแต่ตรงนี้เองก็เป็นการโชว์ให้เห็นว่าจอห์นเนี่ยกระโดดได้โคตรสูงแปลว่าพลังของเขาเนี่ยเยอะมากๆซึ่งหากมาดูกันใน comic เนี่ยนะครับผม Captain America กับ ยู เอส Agent เนี่ยเป็น super soldier ทั้งคู่แต่ ยู เอส Agent เนี่ยนะครับมีพลังมากกว่า Captain America มากๆแบบหลายเท่านะครับผมผมได้ทำคลิปแยกกันไปแล้วโดยสาเหตุหลักๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่าในตอนที่ ยู เอส Agent เนี่ยนะครับได้รับพลังมาเนี่ยเขาอะมีร่างกายระดับ peak ของมนุษย์อยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันที่ตัวของสตีฟโรเจอร์ได้รับพลังมาเนี่ยมันยังเป็นไอ้ถั่วงอกอยู่เลยแล้วจากนั้นพอจอห์นกระโดดไม่พ้นเนี่ยก็บอกให้โกสเนี่ยขึ้นไปสี่พลังของเธอทะลุผ่านสิ่งของได้แต่โกสก็ต้องบอกว่าเธอทำไม่ได้เพราะว่าพลังของเธอเองเนี่ยมันยังไม่เสถียรพอเธอทะลุผ่านสิ่งของได้ไม่เกินนาทีหนึ่งนะครับผมและตัวของเธอเองเนี่ยถ้าไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปอ่ะก็จะถูกเหมือนกลายเป็นสภาพกลายเป็นของแข็งเหมือนเดิมแล้วก็จะถูกชั้นดินเนี่ยบดจนเธอละเอียดเละกลายเป็นก้อนเนื้อไปเลยตรงนี้เองเนี่ยถึงพลังจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะครับผมแต่ประโยคเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับกับ Nightcrawler ใน X-Men ภาคสองที่ตัวของ Nightcrawler เนี่ยได้บอกว่าการที่เขาอ่ะจะวาร์ปไปที่ไหนได้อ่ะเขาจำเป็นต้องเห็นที่นั้นนะครับผมเขาจำเป็นต้องรู้ว่าเขาจะไปที่ไหนไม่อย่างนั้นเนี่ยวาร์ปไปเดี๋ยวติดอยู่ในกำแพงเนี่ยตัวขาดครึ่งตายมาเหมือนกันและข่าวดีก็คือเราจะได้เห็นเขากลับมาใน Avengers Doomsday แต่ท่านผู้ชมครับใครจะเชื่อนะครับผมว่าคนที่หาไอเดียให้ทุกคนออกไปได้เนี่ยคือบ๊อบนะครับผมที่ให้ทุกคนเนี่ยเอาหลังชนกันแล้วก็ค่อยๆปีนกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไปนะครับผมตรงนี้มันก็ทำได้ออกมา work จริงๆนั่นแหละแต่ทว่านะครับผมไอการจะขึ้นไปเนี่ยอย่าลืมว่าวาวบอกว่าอุโมงค์ของออกคอปเนี่ยที่ทำออกมาเป็นวอลเนี่ยมันมีความลึกหนึ่งไมล์หรือว่า หนึ่งจุดหก กิโล หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะครับผมมันเยอะมากๆนะครับคือแบบสูงยิ่งกว่าตึกที่สูงที่สุดในโลกใบนี้อีกอะมันลึกมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นจุดฉลาดมากๆครับที่ทำให้อุโมงค์มันลึกขนาดนี้หนึ่งได้โชว์ให้เลยว่ามันลึกขนาดไหนสองทำให้เห็นเลยว่า ยู เอส Agent น่ะแข็งแรงมากๆนะครับผมแต่ก็ยังออกไปไม่ได้อยู่ดีสามนะครับผมไอการจะปีนออกอุโมงค์ที่ไกลขนาดนี้ด้วยการกระดึบมาในการหลังชนกันอ่ะมันใช้เวลานานมากมันก็เลยทำให้มันสอดคล้องกับตรรกะที่มันจะดู make sense ว่าทำไมวาวถึงสามารถส่ง Strike Team เนี่ยไปรอเอาไว้ได้ทันนะครับผมและรวมไปถึงทำไมตัวของอเล็กซี่เนี่ยถึงสามารถขับจาก ดี ซี อ่ะขับไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมยาวไปถึงยูทาห์ได้โดยทันเวลาทุกคนนะครับผมเวลาส่วนใหญ่เนี่ยมันเสียไปกับการไต่ท่อซึ่งเรียกได้ว่าไม่ได้มีการฉายออกมาก็ทำให้มันดูแบบเร็วๆไปเลยนะครับผมแล้วก็เป็นช็อตตลกไปด้วยถูกไหมช็อตไต่ท่อเนี่ยแต่ถ้ามองตามหลักความเป็นจริงอ่ะมันไต่กันนานมากๆนะครับผมมันไม่ได้ไต่กันแป๊บเดียวและนี่ก็คือจุดน่าสนใจ part แรกละกันนะครับผมของการดูหนัง Thunderbolts Easter Egg Thunderbolts นี่ก็ปาเข้าไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวไว้มาต่อกันใน part สองจะมีสอง part แล้วเดี๋ยวในวันศุกร์เนี่ยวันพรุ่งนี้เราจะรวมกันมาเป็น part เดียวให้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าจัดเต็มแล้วก็ทุกรายละเอียดมากๆเลย ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจาก New Rockstar นะครับผมแล้วก็ไปรวบรวมจุดอื่นๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ไปรวบรวมมาจากมุมต่างๆของอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละครับใครไปเจอจุดไหนอะไรน่าสนใจที่อาจจะขาดตกบกพร่องไปจากคลิปนี้ ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ